สวัสดีค่ะ เพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน วันนี้จะพามาทำกับข้าวค่ะ วันนี้ก็มาแช่ข้าวเหนียวเด้อค่ะ สินึ่งข้าวเหนียววันนี้ ว่าสิลองนึ่งในไมโครเวฟเบิ่ง นึ่งเจ็ดนาทีบ่ เห็นเขานึ่งก็เลยสิลองเบิ่งบัดนี้ แช่ก่อนบัดนี้ เดี๋ยวสิเอาน้ำร้อนใส่ น้ำร้อน แช่ไว้สักสิบนาที หลังจากที่เรารอข้าวแช่สิบนาที เราก็มาทำตำเครื่องหมกหน่อไม้เด้อค่ะ ผสมเครื่องเข้ากัน ให้ได้รสชาติที่เราต้องการค่ะ นี่แหละค่ะ หมกหน่อไม้ หลังจากนั้นข้าวที่แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใส่ถาดแก้วค่ะ
หน่อไม้ที่เราปรุงใส่ใบยะนาง
สำหรับไมโครเวฟบัดนี้ก็เอาเข้าเครื่องค่ะ
ใส่ผงชูรสใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว แล้วเราก็จะมาคลุก
นี่คือส่วนผสมเราก็คนต่อไปอีกค่ะ
คลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็จะเตรียมไป
คนคนให้เข้ากันบัดนี้
หมกหน่อไม้
คนเรียบร้อยแล้ว ใส่เตรียมมันหั่นผัก ล้างผัก หั่นผักใส่ให้มันเรียบร้อยบัดนี้ ก็สิมีใบหอม ใบหอมผักชี
เรียบร้อยแล้วจ้า
นี่ก็
อ่อมหน่อไม้
เรียบร้อยแล้ว ออกมาก็สิหน้าตาประมาณนี้ ก็แซ่บอยู่เดะล่ะค่ะ
อ่อมหน่อไม้ใส่หม้อ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ
กับข้าวเหนียว ที่
กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนบัดนี้
เวฟในไมโครเวฟ มา
แซ่บหลาย จัดไปค่ะ